หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 3 ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน 2565 ครับ ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับ วันนี้เป็นเวอร์ชัน weekend เนาะก็จะเป็น 1 วันก่อนวันเทรดในสัปดาห์ถัดไปนะฮะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ปกตินะครับ เราก็จะมาเจอกันช่วงวันอาทิตย์นะ ไม่สายไม่บ่ายไม่เย็นก็ค่ำๆแบบนี้แหละฮะสำหรับรายการตลาดวายเนาะเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ค่อยได้นะครับ เอาละคราวนี้เราไปดูภาพของตลาดหุ้นนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆต้นสัปดาห์เนี่ยถือว่ามาดีเลยนะครับจันทร์อังคารพุธนะแม้ว่าวันจันทร์จะเปิดกระโดดลงหลังจากย่อยข่าวเรื่องของประธานเฟดใช่ไหมจากเรื่องของการประชุมแจ็คสันโฮนะครับวันจันทร์ก็กระโดดลงแต่ว่าวันอังคารเนี่ยก็สามารถเด้งกันขึ้นมาแรงแล้วก็ปิดแกลบได้อย่างสวยงามเลยนะครับพุธก็ยังพอยืนได้แต่ว่าเพิ่งจะมาเซกันตอนช่วงของวันพฤหัสวันศุกร์นะเซกันลงมานะครับมันก็เลยทำให้ แลนลี่นะครับ6สัปดาห์ติดต่อกันนะครับก็เลยต้องจบที่ติดลบในสัปดาห์นี้นะครับโดยสัปดาห์นี้ในภาพรวมเนี่ย SET Index ก็ปิดลบไป 1.4% นะครับไปปิดที่ 1,622 จุดนะครับก็แม้ว่านะครับมันจะเป็นการจบแรลลี่สั้นๆนะแต่ว่าการเคลื่อนไหวของ SET Index เอาก็จริงแล้วผมว่าถือว่าแข็งแรงกว่าตลาดหุ้นใน อเมริกากันพอสมควรเลยนะครับอย่างในภาพของวันศุกร์เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆไปย้อนดู Time Frame Day เนี่ยจะสังเกตว่า ตลาดหุ้นนะครับมันโมเมนตัมมันถูกเทมาตั้งแต่วันพฤหัสใช่ไหมแต่ว่าวันศุกร์เนี่ยก็โดนเทต่อนะครับแต่ว่าจังหวะการเทเนี่ยมันมีแรงดึงกลับไง ระหว่างวันนะครับวันศุกร์เนี่ย SET Index ลงไปทำ low แถวๆ1610เลยนะหลุดเส้นค่าเฉลี่ย200วันตอนนี้มันอยู่ที่1615นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็สามารถดึงกลับมาปิดนะครับ1622ได้นะครับก็ อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าทรงของ SET Index ยังไม่ได้เสียเลยนะถือว่ายังพอได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันอาจจะดู ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยพอไปดูในภาพของ Fund Flow เนี่ยก็อาจจะต้องบอกว่า มีเสียวกันพอสมควรนะครับเพราะว่าหลังจากนะครับประธานเฟดแกก็ออกมาให้ข้อมูลใช่ไหมในเรื่องของการประชุมแจ็คสันโฮคือภาพเนี่ยมันเป็นในลักษณะว่าทางเฟดเองเนี่ยก็ยังคงจะต้องสู้กับเงินเฟ้อต่อไปอย่างดุเดือดนะครับอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ต้อง ตรึงดอกเบี้ยระดับสูงเนี่ยให้มันยาวนานนะครับแล้วประธานเฟดแกก็เกิดเอ่ยว่าเนี่ยนะครับก็ต้องยอมกันบ้างนะรอบนี้เนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการเจ็บปวดกันบ้างนะครับสำหรับการต่อสู้เงินเฟ้อในรอบนี้นะ พอคนเห็นภาพแบบนี้นะครับก็ออกมีความกังวลกันว่าในการประชุมเฟดรอบหน้าน่ะสงสัยเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 75 basis point ติดต่อกันเป็นครั้งที่3ไงคราวนี้พอเก็งกันว่าในการประชุมรอบหน้าจะขึ้นอีก 75 basis point จริงๆก่อนหน้าเนี่ยคาดว่าจะขึ้น 50 แต่พอประธานเฟดพูดเสร็จในการประชุมแจ็คสันโฮเนี่ยตอนนี้มองกัน 75 ไปแล้วนะครับคราวนี้พอภาพของการมองว่าขึ้นดอกเบี้ยแรงๆอีกครั้งหนึ่ง3ครั้งติด 75 แบบนี้สิ่งที่มันจะตามมาคืออะไรฮะแปลว่าตอนนี้ในภาพของตลาดอ่ะมันมากกว่าคาดไงตลาดคาด 50 ออกมา 75 เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่มันสูงเกินกว่าคาดแปลว่าอะไรครับเงินนะครับเหมือนเดิมอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ Fund Flow มันจะไหลไปหาที่ที่ให้ผลตอบแทนสูงเสมอบนความเสี่ยงที่เหมาะสมนะครับเพราะงั้นภาพของอเมริกากลายเป็นว่าดอกเบี้ยจะสูงกว่าที่ตลาดคาดเพราะฉะนั้น Fund Flow มันต้องวิ่งนะครับไปหาดอลลาร์แง่แก่นะครับอันนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลให้ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพอมันจบ MSCI Rebalance แล้วนะครับแล้วภาพดอลลาร์ที่แข็งปักแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ค่าเงินบาทบ้านเราเนี่ยมันก็เลยในทางกลับกันมันก็ต้องอ่อนค่าไปโดยปริยายคราวนี้เวลาจังหวะที่บาทมันอ่อนค่าน่ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า ตัวของสินทรัพย์นะครับที่เป็นสกุลบาทอ่ะมันจะดูด้อยค่าลงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นในมุมของคนที่ซื้อสินทรัพย์ไทยไปแล้วนะครับซื้อหุ้นไทยไปแล้วฝรั่งนะฮะ คราวนี้บาทอ่ะมันเริ่มอ่อนค่าลงเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่กูซื้อไปแล้วเนี่ยมันกำลังด้อยค่านะครับมันก็เลยเร่งให้ตัวของ Short Term Fund คือกองทุนระยะสั้นหรือ Hedge Fund อ่ะมันก็ต้องมีการรีบ take profit ออกมาไอ้กำไรที่ไล่กันมานะฝรั่งรอบนี้นะ อันนี้เป็นภาพของการ take profit ออกมานะครับเพื่อเรียกว่าเอากำไรกลับมาก่อนไม่งั้นถ้าเกิดว่าปล่อยให้บาทมันอ่อนไปแบบเนี้ยไอ้สิ่งที่เขาซื้อกลับมาเนี่ยกำไรมันจะกำไรลดลงไง เราก็เลยเห็นภาพของ นอกจากดอลลาร์มันจะแข็งบาทจะอ่อนแล้วเนี่ยเราก็เลยเห็นภาพของนักลงทุนต่างชาติอ่ะมันก็เลยกลายเป็นภาพของการพลิกมาขายไงเรื่องมันก็เป็นด้วยประมาณนี้นะครับเราก็เลยเห็นตัววันพฤหัสเนี่ยฝรั่งขายเป็น 3,200 นะครับแล้วก็วันศุกร์ขายไปอีก 2,100 นะครับรวม2วันพฤหัสศุกร์เนี่ยแกล่อขายไปประมาณสัก 5,300 ล้านบาทนะก็เลยทำให้ในภาพของสัปดาห์เนี่ยฝรั่งก็เลยกลายเป็นภาพของการขายสุทธินะ315 ล้านบาทนะครับหลังจากสัปดาห์ก่อนหน้าน่ะแกอุตส่าห์ซื้อมา 9,000 แล้วย้อนอีกสัปดาห์หนึ่งน่ะแกซื้อมา 24,000 เพราะฉะนั้นภาพของดอลลาร์เนี่ยนะครับมันทำให้ฝรั่ง short term fund มันต้องพลิกเกมในการ take profit ก็เลยเห็นภาพฝรั่งน่ะเทลงมานะครับแต่อย่างที่บอกคือ ในโครงสร้างนะครับของเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันยังดูไม่ได้น่าเกลียดเท่ากับบ้านเขาไงนะครับเรากำลังฟื้นตัวนักท่องเที่ยวกำลังไหลมา มันก็เป็นอารมณ์ว่าแม้ว่าคนที่มองสั้น short term fund hedge fund มันเทลงมาไอ้คนที่มองภาพกลางกับยาวมันก็บอกเฮ้ยไอเนี้ยเป็นจังหวะดีของการสะสมนะ มันก็เลยเป็นภาพที่ว่าวันศุกร์เนี่ย เซ็ตหลุดเส้น200วันแต่มีแรงซื้อกลับทันทีเพราะฉะนั้นเป็นภาพของการเรียกว่า balance กันระหว่างคนมองสั้นกับคนมองยาวในมุมของต่างประเทศนะเราก็เลยเห็นแรงซื้อกลับเข้ามาเลยทำให้ SET Index ถือว่าปิดไม่ได้เสียหายอะไรในภาพของวันศุกร์นะครับ คราวนี้อีกอันนึงที่ต้องคุยกันนะครับมันก็คือเรื่องของราคาน้ำมันดิบครับพี่น้องคือในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับน้ำมันดิบ WTI นะครับของอเมริกาเนี่ยมันปรับตัวลงถึง 6.3% นะ อันเนี้ยผมว่าเป็นข่าวดีในสถานการณ์ที่ร้ายนะคือตลาดหุ้นอเมริกาอาจจะลงเละเทะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่น่าสนใจคือน้ำมันดิบเนี่ยที่มันถอยลงมา 6% เนี่ยนะครับเขาบอกว่าหลักๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความกังวลเรื่องของภาวะเศรษฐกิจอันที่2มันก็เป็นเรื่องของการเจรจานะครับนิวเคลียร์อิหร่านเนี่ยนะครับก็กำลังเจรจากันอยู่แล้วใกล้จะบรรลุข้อตกลงแล้วนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าบรรลุข้อตกลงปั๊บเนี่ยนะครับ supply หรืออุปทานจากอิหร่านอ่ะมันจะกลับเข้าสู่ตลาดอีกประมาณวันละ3ล้านบาร์เรลซึ่งมันก็สามารถออฟเซ็ตนะครับหักล้างกับเรื่องของการที่แบนน้ำมันจากรัสเซียได้ประมาณแถวๆ3ล้านบาร์เรลเหมือนกันอันนี้มันก็เลยเป็นข่าวดีของอุตสาหกรรม น้ำมันสิไม่สิต้องบอกเป็นข่าวดีของผู้บริโภคน้ำมันนะครับมันเลยทำให้น้ำมันมาถอยลงมาแต่ว่ามันเป็นข่าวร้ายของกลุ่มโอเปกไง นึกออกไหมโอเคแหละแต่ว่าโอเปกเนี่ยเขาจะประชุมกันในวันที่5ยังไม่ได้ประชุมแต่ว่าตลาดเริ่มซึมซับไปก่อนแล้วว่าเฮ้ยอุปทานมันจะเข้ามามันก็เลยกดน้ำมันลงมาประมาณสัก 6% ซึ่งน้ำมันเนี่ยมันเป็นต้นทุนหลักๆของการผลิตนะฮะการบริโภคต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้เป็นต้นตอสำคัญของเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นพอเห็นน้ำมันถอยลงมา 6% แบบนี้แล้วก็เมื่อวันศุกร์ล่าสุดเนี่ยนะครับอเมริการายงานตัวเลขว่างงานปรากฏว่าพุ่งขึ้นมานะจากเดิมเนี่ย 3.5% ขึ้นมาเป็น 3.7% เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันกำลังบอกว่าไอ้สิ่งที่ประธานเฟดบอกอะว่าเศรษฐกิจจะช้ำเนี่ยนี่ไงช้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ย 3.7% นะครับแล้วก็พอน้ำมันลงมาแบบเนี้ยนะครับ เลยทำให้ตลาดเริ่มหวังแล้วว่าเฮ้ยสงสัยการประชุมรอบหน้าไอ้ที่ก่อนหน้าคาดว่าเฟดเนี่ยจะ aggressive นะจะขึ้นมา 0.75% หรือ 75 basis point เฮ้ยสงสัยจะไม่แน่แล้วนะเจอเศรษฐกิจแบบนี้ว่างงานเริ่มพุ่งน้ำมันเริ่มลงโอ้โหเริ่มมีความหวังกันเล็กๆนะครับคราวนี้ผมเข้าไปดู CME Fed Watch 2 นะอันนี้มันเป็นตัวของคล้ายๆว่าเป็น สัญญาล่วงหน้า hedge กันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ trader เพื่อคาดว่าธนาคารกลางสหรัฐจะใช้ดอกเบี้ยอะไรเท่าไหร่ยังไง ปรากฏว่าตอนนี้ CME Fed Watch 2 น่ะเขามองว่าในการประชุมรอบหน้านะครับคือก่อนหน้านี้ตอนต้นสัปดาห์มองว่าจะขึ้นดอกเบี้ย 75 basis point มีความน่าจะเป็นประมาณ 72% ปรากฏว่าพอเห็นน้ำมันลงแบบนี้ว่างงานพุ่งแบบนั้นโอ้โหตอนนี้ความน่าจะเป็นนะตอนนี้ลงมาเหลือเพียงแค่ 57% ละ อันเนี้ยน่าสนใจคือถ้าเกิดว่าไอ้ความน่าจะเป็นของการขึ้นดอกเบี้ย 75 basis point มันถอยลงมาเรื่อยๆแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่ารอบหน้าตลาดเปลี่ยนมุมมองกลับมาเป็น 50 basis point แบบเนี้ย อันนี้ตลาดหุ้นกลับเลยนะ เคยลงมาจากตรงไหนเนี่ยจะกลับไปอยู่ตรงนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์เนี่ยผมว่าตามดูให้ดีเพราะฉะนั้นสัปดาห์เนี่ยอะไรที่จะทำให้มันเนี่ยนะครับลงไปต่อนะครับเรื่องของความน่าจะเป็นในการขึ้นดอกเบี้ย 75 basis point ผมว่า1เรื่องที่น่าติดตามมากก็คือเรื่องของการประชุม OPEC ในวันที่5นะครับคือในการประชุม OPEC รอบนี้เนี่ยนะครับซาอุเนี่ยหึ่มมาแล้วว่าเนี่ยอิหร่านมันจะกลับมาแล้วเว้ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมเรื่องของการลดกำลังการผลิตเพื่อประคองราคาน้ำมันนี่คือสัญญาณที่มันออกมาจากฝั่งซาอุเพราะฉะนั้นในการประชุม OPEC ในวันพรุ่งนี้วันที่5เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า OPEC นะครับในกลุ่มที่เหลือไม่เอากับซาอุนะครับคือไม่ลดกำลังการผลิตอันเนี้ยน้ำมันลงต่อคราวนี้ถ้าน้ำมันลงต่อปั๊บนะครับไอความน่าจะเป็นในการขึ้นดอกเบี้ย 75 basis point ในการประชุมครั้งหน้า อาจจะยิ่งลงไปอีกไงอันนี้จะเป็นข่าวดีสำหรับพวกเราเพราะงั้นอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่1ที่ต้องติดตามนะว่ามันจะออกมาทางไหนนะครับมันจะส่งผลต่อการตัดสินใจของเฟดในรอบถัดไปอันนี้ผมว่าเป็น point ที่ค่อนข้างใหญ่นะสำหรับ ที่จะกดตัวของความน่าจะเป็นในการขึ้นดอกเบี้ยในรอบหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพใหญ่ๆนะส่วนประเด็นอื่นๆในต่างประเทศที่ต้องติดตามก็จะอาจจะเป็นเรื่องของรัสเซียก็เช่นกันนะครับก็สุดท้ายเนี่ยก็เบี้ยวนะครับไม่ยอมส่งแก๊สกลับไปที่เยอรมันนะครับหลังจากช่วงก่อนหน้าบอกว่าขอหยุด3วันนะขอไปซ่อมนิดนึงสุดท้ายไม่ยอมส่งนะเบี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าราคาน้ำมันคงจะต้องผันผวนมากนะครับในสัปดาห์หน้าแต่ว่าให้มองภาพแบบนี้คือถ้าผันผวนไม่เป็นไรโอเปกประชุมไม่เป็นไรสุดท้ายกูขอน้ำมันมันถอยนะครับถ้าน้ำมันมันถอยเนี่ยอันนี้จะดีต่อมุมมองในการขึ้นดอกเบี้ยรอบหน้ามากนะครับยิ่งถอยเยอะนะครับถ้ามุมมองเปลี่ยนมาเหลือ50 basis point เนี่ยอันนี้ตลาดลงมาจากไหนจะกลับไปที่นั่นนะเฝ้าดีๆสำหรับประเด็นนี้นะครับ คราวนี้กลับมาที่หุ้นบ้านเรานิดนึงนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือมันเป็นสัปดาห์ที่เราเปิดกันลงแรงๆใช่ไหมวันจันทร์แล้วอังคารฟื้นกลับมาปิดแกปแล้ววันพุธออกข้างนะครับแล้วมาเสียศูนย์กันวันพฤหัสวันศุกร์ถูกเทต่อแต่ดึงกลับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเน็ตๆออกมาเนี่ยบ้านเราไม่ได้เสียหายอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหุ้นน่ะมันจะเป็นแบบว่า ลงขึ้นแล้วโดนเทนึกออกไหม หลายๆ sector เป็นภาพเนี้ยลงวันจันทร์ขึ้นเหมือนกันออกข้างแล้วโดนเทสุดท้ายไม่ค่อยได้อะไร แต่ว่ามันจะมีอยู่ sector หนึ่งที่ดูหล่อเหลาเอาการมากนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อนๆไปดูนะเหมือนกับที่เราคุยกันในรายการตบขวาปาซ้ายนะครับช่วงวันเข้าใจวันศุกร์ใช่ไหมคือเราก็คุยกันว่าเฮ้ยมันมี sector เนี้ยน่าสนใจนะมันก็คือ sector ชิ้นส่วนยานยนต์นะครับโดยในสัปดาห์ที่ผ่านมาน่ะ sector นี้เนี่ยปรับตัวขึ้นถึงเกือบ 3% เลยดูโอเคมากนะครับคราวนี้ธีมของไอ้ sector เนี่ยนะครับได้คุยกับนักวิเคราะห์แล้วผมว่าเฮ้ยมันเข้าท่าอันที่หนึ่งคือหุ้นตัวเนี้ยกลุ่มเนี้ยมัน laggard ตลาดมากคือตลาดเด้งมาต้องไกลละอีพวกนี้ยังอยู่แทบจะอยู่ด้านล่างน่ะเพิ่งจะเริ่มผงกหัวนะครับหุ้นหลายๆตัวน่ะ เพิ่งโผล่นะครับทะลุเส้นค่าเฉลี่ย200วันเป็นครั้งแรกหลังจากชาวบ้านเข้าไปกันไกลละนึกออกไหมนี่คืออันที่1คือมัน laggard อันที่2คือถ้าไปดูในเชิงของความถูกความแพงนะไอ้ sector เนี่ยโอ้โหค่อนข้างถูกเลยนะตอนนี้ PE ของ sector เนี่ยเหลือเป็นแค่ประมาณ 12-13 เท่านะครับแต่ SET Index เนี่ยมันทะลุทะลวงไปไกลละแล้วถ้าไปดูหุ้นบางตัวที่เป็นแกนนำนะครับอย่างตัวของพวก Apico High Tech สมบูรณ์ Advance พวกเนี้ยอันนี้ trade กันระดับ10 เท่าบวกลบนะถูกนะครับไปดูหุ้น tech บ้านเราบางตัว trade กันเป็นร้อยนึกออกไหม อันนี้ยัง trade กันระดับ10 เท่ากว่าๆถือว่าถูกมากแล้วเงินปันผลก็ไม่ได้น้อยเลยนะครับระดับ 4-5% มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเริ่มดูน่าสนใจนะ laggard ไม่พอราคาก็ถูกนะครับแต่ว่าธีมรอบเนี้ยของกลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์อย่าลืมนะมันเป็นธีมของรถกระบะนะมันไม่ใช่ธีมของ EV มันไม่ได้เป็นธีมของรถเก๋งนะครับลุงเปียกเล่าให้ฟังว่าเนี่ยน้องแดงไปดูนะยอดขายรถยนต์นะครับของ car maker ที่อยู่บ้านเราเนี่ย ปรากฏว่าใครที่ทำรถกระบะขายดีมากนะครับโตโยต้าอีซูซุมิตซูโตกันระดับ 20% แต่ใครทำรถเก๋งแกบอกไปดู Honda Honda ติดลบนะ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของ chip shortage ซึ่งชิปต่างๆเนี่ยมันถูกใช้เยอะมากในพวกของรถ passenger car หรือรถเก๋งนั่นเองนะครับแต่รถกระบะแกบอกว่าเป็นรถใช้พลังเป็น commercial car นะมันไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเลยมากมาย ภาพมันก็เลยประมาณนี้เราก็เลยเห็นว่าหุ้นอะไรที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของรถกระบะเนี่ยมาค่อนข้างดีมากในช่วงของบ่ายวันศุกร์นะส่วนอีกประเด็นหนึ่งมันก็เป็นประเด็นที่เข้ามาจุดเหมือนกันนะครับก็มีประเด็นเรื่องของ BYD นะครับไม่ใช่หุ้นเมืองไทยนะแต่เป็นบริษัทจีนนะครับที่ทำเรื่องของรถ EV ยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยก็จะมาลงหลักปักฐานนะสร้างโรงงาน EV ในประเทศเราละก็เป็นข่าวที่ดีนะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยกว่า BYD จะเสร็จอะไรต่างๆแล้วก็ตามแพ็กเกจที่รัฐบาลสนับสนุนเรื่อง EV เนี่ยนะครับอาจจะได้ผลิตกันในอีกประมาณสัก2ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นในช่วง2ปีข้างหน้าตอนนู้นน่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่าผู้ประกอบการนะครับบ้านเราที่ทำชิ้นส่วนยานยนต์ใครจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปรอกันอีก2ปีแล้วกันเพียงแต่ว่าในรอบเนี้ยโอเคต้องขอบคุณ BYD ที่มาจุดประกายให้กับกลุ่ม auto แม้ว่าจะยังไม่ได้ enjoy อะไรนะ ไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอละนะครับแต่ว่ากลุ่ม auto ก็ไปด้วยตัวของเองด้วยความที่เขา laggard PE ต่ำแล้วก็ปันผลสูงนะ ก็ถือว่ามาค่อนข้างเหลือเชื่อนะแหมบวกมาเกือบ 3% หล่อทีเดียวนะครับในกลุ่มนี้นะครับ เอาล่ะคราวนี้เรากลับมาที่นะแผนการเทรดของเราหน่อยแล้วกันนะครับ ผมว่าด้วยความที่ว่าตลาดหุ้นเมืองนอกเนี่ยมันยังดูอาการไม่ดีนะ ไปสังเกตดูตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์เนี่ยนี่ก็ยังลงอีก300จุดนะลบไปอีก 1% นะครับตัวของ NASDAQ เองลบอีก 1.4% S&P 500 ก็ลบอีก 1% เพราะในภาพรวมนะครับต้องบอกว่า ไอ้ดัชนีที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับมันเป็นพอชั่นใหญ่ของตลาดหุ้นทั่วโลกไงเพราะฉะนั้นในภาพเมกะภาพใหญ่แบบเนี้ยนะครับตลาดหุ้นสินทรัพย์เสี่ยงอ่ะมันยังเป็นภาพของการถูกเทอยู่นะครับจนกว่าอะไรผมว่าจนกว่าอย่างที่บอกคือถ้ามุมมองของตลาดเริ่มเปลี่ยนเมื่อไหร่ว่ารอบหน้าไม่ใช่75 basis point ละเอาสัก50เนี่ยถ้ามุมมันเปลี่ยนปั๊บเนี่ย สินทรัพย์เสี่ยงหรือหุ้นเมืองนอกมันถึงจะกลับตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนไงตอนนี้มันยังเป็น75 basis point อยู่แต่ว่าความน่าจะเป็นมันเริ่มถอยลงมาละหลังจากเห็นตัวเลขว่างงานพุ่งจากหลังจากเห็นราคาน้ำมันดิบมันทรุดลงมาฉะนั้นไฮไลท์สำคัญในสัปดาห์หน้าคือราคาน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะสะท้อนอเมริกาว่ายิ่งแย่ยิ่งดีนะตอนนี้นะถ้าเศรษฐกิจตัวเลขออกมาแย่นะผมว่าตลาดจะชอบนะครับงั้นเราก็จับตาประเด็นนี้ต่อไปอีกสักพักหนึ่งแต่ว่าในภาพอย่างที่บอกคือมันเป็นภาพที่มันจะเป็นอารมณ์ของการลดสินทรัพย์เสี่ยงอยู่เพราะงั้นตลาดหุ้นบ้านเราคงจะต้องได้รับผลกระทบบ้างนะแต่ว่าผมชอบตรงที่ว่าในวันศุกร์เนี่ยสิ่งที่มันแสดงออกคือหลุดปุ๊บดึงกลับแบบเนี้ยผมว่าคนที่มองกลางมองยาวนะเขาก็พร้อมที่จะสู้เหมือนกันนะสำหรับตลาดหุ้นบ้านเรามองเป็นโอกาสเหมือนกันนะงั้นตลาดหุ้นบ้านเราผมคิดว่า น่าจะเอาอยู่นะในสัปดาห์หน้าแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ขึ้นนะแต่ก็ ไม่น่าจะลงนะแต่ว่าอาจจะต้องให้จุด stop loss ไว้นิดนึงนะครับจุด stop loss ก็คือเอาเป็น low ของวันศุกร์แล้วกันซึ่ง low ของวันศุกร์เนี่ยมันไปตรงกับ low ของ วันที่23นะครับสิงหานะครับตรงนั้นมันอยู่แถวๆสัก1610นะครับงั้นในสัปดาห์หน้าระหว่างย่อยข่าวกันแบบนี้นะถ้าไม่หลุด1610น่ะพอได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องยอมนะ1610น่ะมันเป็นจุดที่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย200วันแล้วนะแต่ว่ารอบเนี้ย คือเส้นค่าเฉลี่ย200วันอ่ะมันวันเนี้ยมันเอาไว้ดูในจังหวะที่ว่าแม่งดึงแล้วดึงกลับลงแล้วดึงกลับแค่นั้นนะครับหน้าที่มันอยู่เป็นแค่นั้นแต่ว่า stop loss นะครับเราอยู่ที่1610เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีกระชอกหลุดเส้น200วันมาก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าให้หลุด1610นะครับแต่ว่าถ้าระหว่างวันเนี่ยมันระหว่างสัปดาห์เนี่ยมันยืน1615หรือเส้นค่าเฉลี่ย200วันได้เนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะ เส้น200วัน1615นะครับมันทำหน้าที่ที่จะบอกว่า ทรงของตลาดหุ้นไม่เสีย นะครับทรงไม่เสียคือหลุดได้ไม่ว่าแต่ดึงให้ดึงกลับและให้อยู่เหนือเนี่ยถือว่าโอเคนะครับหน้าที่ของมันบอกประมาณนี้แต่ว่าไอ้จุด stop loss คือเป็นจุดที่มอบตัวเลิกกันเนี่ยนะครับลดน้ำหนักกันนะคือประมาณ1610นะครับมันสัปดาห์หน้าเหวี่ยงได้ไม่ว่ากันอย่าให้หลุด1610เป็นใช้ได้และถ้ามันยืน16 15ได้เหนือเส้นเฉลี่ย200วันอันนี้ถือว่าโอเคทรงไม่ได้เสียอะไรนะครับซึ่ง กว่าที่เราจะเห็นช็อตในการประชุม อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเฟดเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสักวันที่ 20-21 นะมันก็ยังพอมีเวลาเพราะฉะนั้นคิดว่าตลาดหุ้นคงจะย่อยข่าว sideway แบบนี้นะครับอย่าให้หลุด 1610 ได้ก็โอเคละสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ เอาละช่วงนี้ก็ตลาดหุ้นอาจจะอึดอัดยากนิดนึงนะแต่ผมคิดว่าเหมือนเดิมนะครับเราไม่ได้ลงทุนในดัชนีเราไม่ได้ลงทุนในดาวโจนส์นึกออกไหมเราลงทุนในบริษัทจดทะเบียนไทยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมทำการบ้านนะหุ้นอะไรที่เป็นหุ้นเก่งๆนะครับมีความสามารถพิสูจน์ตัวเองมาแล้วเอาตัวรอดมาได้หลายครั้งนะครับหุ้นเหล่านี้นะครับผมว่าเฝ้าไว้ดีๆแล้วกันนะครับหาจุดรับจุดอะไรที่อยากได้ไว้ด้วยนะครับก็ทำการบ้านไว้ตลอดเวลาแล้วกันเนาะเอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะตอนแรกว่าจะคุยกัน10นาทีนี่ปาไป19นาทีละนะครับเอาล่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับเจอกันทีวันพรุ่งนี้นะครับกับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับสวัสดีครับผม
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ